Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ธรรมดาชอบเป่า ก็ไม่ถือว่าเขาที่ร้อง
อยู่ที่คนถือ
เอาไม่ทันคุณปู่
เอ้า
ไม่ทันคุณปู่
เอา
อีกรอบนึงอีกรอบนึง
เอาใหม่เอาใหม่เอา
ตกใจ
อ้าวพี่หนึ่ง Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday to you.
ทำไมมีอาการอย่างนี้
แม่เป่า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 
แม่นะ
เขินเขิน เอาเป่าเป่าเป่า เป่าหน่อยเนี่ย
3 ขวบ
3 ขวบ
ตัวอะไร ตัวอะไรลูกตัวอะไรลูก
3 ขวบนะครับ3 ขวบแล้วมะลิ
เอาออกเอาออก เอาไหม
มีกี่ตัวลูกนับดูสิ
เอาอีกไหมเอา
น้ำแข็งน้ำแข็ง
เทียนออก เอาไหม ไหนเป็นดู
ปิดแฟลชให้ด้วยครับ
เอ้ย ไหน อ่ะตามมานี้
ไหนเอาว่ากินเต่าแล้ว
กินเต่า
โอ้ย
เอาให้
เนี่ย
ของกินอร่อย เอาวันนี้
มานี้กินไหม ป๊ากินงานป๊ากินงาน
วันนี้ก็จะรวม ครอบครัวสามครับมีน้องพี่ปอ ก็พ่อแม่
เพื่อนแขนเพื่อน อ้าวปาวานกินไหม
เนี่ยน้ำแข็งน้ำแข็ง
โอ้น้ำแข็งมาแล้วลุงนายมาให้ เอาไหม โอ้
มือเอาป๊อปล้าง
ปาวาน
ตามก่อนนะ ตอนเย็นต้องเป่าขอแรงไว้ลูก เดี๋ยวก่อน ถ้าพอไม่ไหวก็เตรียมสูบจักรยานไว้ เป่า
อะไรลูก
เช็คบิลด้วยนะ เอาเค้กตัดไหม
ไม่กัดไม่กัด ไม่กัดนะไม่กัด ไม่เอาลูก
อันนี้เอาไปกินบ้านหรือให้เขา
เอาแบบเอาแบบ เอาแบบ
เอามาเร็วถือมาถือมา อันนี้นี่อ่ะ บอกพี่จ๋าอ่ะให้พี่จ๋า
เดี๋ยวไปข้างนอกดีกว่า
อ่ะให้พี่จ๋าค่ะเค้กนี้ให้พี่จ๋าอ่ะพี่จ๋ารับค่ะ
พี่จ๋ารับค่ะ โอเค
มีแก้สับมือด้วยกดอะไร
โอ้สุดยอดสุดยอด
โกรธเหรอไม่สุดยอดสุดยอด
ก็ไม่เล่นด้วย
นี่ไงขวดอยู่นี่
เหลืออีก3ก้อน
ช้อน
3ก้อนนี้ตอนเย็นเจอกัน บ้านไปนอนเรียบร้อย
ใส่สองขวด สองขวดใส่สองข้าง
ถ้าลุงนายใส่ไปถุงนอกจากขวดในกระเป๋าหนูว่าหนูเดินหาหนึ่งนะ
อะไร
ถ้าลุงนายใส่อื่นนอกจากขวดเนี่ยเดินมานี่เลยนะ มาเป็นเคนี่ร้อน
อย่างเช่นอะไร
เงินขวัญถุง
เช็คเงินสด
น้องคะ
ไม่ได้แป้งมานะ
อาชิกาอาชิกา
ลุงนายเสียบด้วยนะ เฮ้ย
ยิ้มแล้วมีหน้ายิ้มแล้ว
นี่นี่อย่าไปซ่าอย่าไปซ่า
เอ้ยเอ้ย แอคอาร์สมาร์ทด็อกมาก
เสียบเสียบลูกหนึ่งดิ เสียบลูกหนึ่ง
ได้
นี่
นี่อาบหมออาบ
นี่แหละ
เดี๋ยว
สู้กันสู้กัน
เอาออกให้หน่อย เฮ้ย เอาออกให้หน่อย มาเดินขวด
อ้าว
แล้วอิ่มไหมไปทำอะไร
ดูทุกคนเดียวมีนะ
นอน